รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการ Sport Mafia กีฬาตัวพ่อกับผมแชมป์พีรพลนะครับ เรามีนัดกันทุกคืนวันอาทิตย์ที่นี่ครับทางช่อง สาม เอส ดี Variety ช่อง ยี่สิบแปด หรือว่า สามสิบแปด Sport Mafia กีฬาตัวพ่อแน่นอนครับทุกเรื่องที่เด็ดที่โดนที่มันในวงการกีฬาทุกประเภท จาก ทั่วโลก เราเสิร์ฟจัดไป ถึงเตียงคุณผู้ชมแน่นอนครับทุกคืนวันอาทิตย์ สี่ทุ่มยี่สิบนะครับถึง สี่ทุ่มห้าสิบ วันนี้เรื่องราวนี่ แน่นฮะ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปเจอกับนักฟุตบอลที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลก คุณผู้ชมอาจจะบอกโอ้ยรู้จักอยู่แล้ว โรนัลโดเมสซี่ ไม่ใช่สองคนนี้ คนที่ผมจะพูดถึงมีฉายาว่าสองปีเกือบ แปดพัน ล้านบาทนั่นคือมูลค่าของขาสองข้างของเขา แล้วลีลาจะเด็ดแค่ไหนเขาไม่ใช่กองหน้าด้วย ปกติคนที่ค่าตัวแพงจะต้องเป็นกองหน้าถูกไหมฮะแต่เขาคนนี้ไม่ได้เป็นกองหน้าและเป็นกองอะไร เก่งแค่ไหนแต่วันนี้ก็ต้องจัดไปใน Sport Mafia กีฬาตัวพ่อนะครับ ช่วงที่สองของรายการเราก็จะมีเรื่องของกีฬามอเตอร์สปอร์ตนะฮะก็คือมอเตอร์ไซค์ทางเรียบชิงแชมป์โลก MotoGP ตอนนี้ห้ำหั่นกันสนุกมากไม่รู้ว่า เป็นแฟนคลับช่องสามหรือเปล่านะครับเพราะว่าปีนี้มีอยู่สามคนครับที่ลุ้นแชมป์กันอย่างสุดดราม่ารวมไปถึงกีฬาอีกหนึ่งประเภทที่ผมอยากให้คุณผู้ชมดูมากๆก็คือ จักรยานวิบากนะฮะจักรยานวิบาก ไปดูครับว่าเบื้องหลังไปดูสิครับว่าความทรหด ของกีฬาประเภทนี้คืออะไร แต่คิกออฟกันก่อนคุณผู้ชมครับโชว์วันนี้จะต้องเกิดขึ้นผมอยากคุยเรื่องแฟชั่นบ้างครับมาวันนี้นักกีฬาเก่งแค่ไหน รายได้ในสนามจะพิสูจน์ครึ่งเดียวอีกครึ่งหนึ่ง จะเป็นรายได้นอกสนามหรือว่าพรีเซนเตอร์ เดวิดเบ็คแฮมนักฟุตบอล ไทเกอร์วูดส์ นักกอล์ฟรายได้ที่มาเยอะจริงๆมาจากรองเท้าครับ รองเท้ายี่ห้อไหน ต้องการให้เขาเป็นพรีเซนเตอร์เป็น brand ambassador เป็นตัวแทนของยี่ห้อยี่ห้อนั้น ล่าสุดในวงการบาสเกตบอล เอ็น บี เอ ครับ สงครามการสถาปนาว่ารองเท้ารุ่นไหน ดึงซูเปอร์สตาร์คนใดมาเป็นพรีเซนเตอร์ตอนนี้ เราไม่ได้คุยกันเงินเจ็ดหลักนะฮะ ไม่ใช่แปดหลัก ไม่ใช่เก้าหลัก ไม่ใช่สิบหลัก เกือบสิบเอ็ดหลัก การจ้างนักบาสสักคนเป็นพรีเซนเตอร์เกือบหมื่นกว่าล้านบาท เขาเป็นใคร ยี่ห้อไหน ตัวพ่อจริงครับ
หากพูดถึงวงการบาสเกตบอลยุคนี้คงไม่มีใครที่ฮอตไปกว่าตัวพ่อเบอร์ ยี่สิบสาม จาก Cleveland Cavaliers LeBron James เจมส์ทำเงินได้กว่า แปดร้อย ล้านบาทต่อปี ไม่นับค่าโฆษณาและพรีเซนเตอร์สินค้าต่างๆ อีก อย่างเช่นหลักๆก็คือรองเท้าซึ่งเซ็นกับ Nike โดยเฉลี่ยต่อปี เจมส์จะได้จาก Nike หนึ่งพันห้าสิบ ล้านบาท แต่ล่าสุดมีการเซ็นสัญญาของนักบาสกับรองเท้าครั้งใหม่ที่สร้างความฮือฮาให้กับวงการเมื่อเจมส์ฮาร์เดนการ์ดวัย ยี่สิบห้า จากฮิวสตันร็อกเก็ตส์ตัวพ่อคราวงามแห่ง เอ็น บี เอ ที่เพิ่งหมดสัญญากับ Nike หันไปซบ Adidas ด้วยสัญญา สองร้อย ล้านเหรียญหรือคิดเป็นเงินไทยก็ เจ็ดพัน ล้านบาท ซึ่งสัญญามีระยะทั้งหมด สิบสาม ปี การเซ็นสัญญาในครั้งนี้อาจจะดูเหมือนธรรมดา แต่ในความจริงแล้วเป็นการแสดงให้เห็นการต่อสู้ในเชิงการตลาดของแบรนด์กีฬาระดับท็อปของโลก อย่าง Nike และ Adidas ต้องบอกว่าเจมส์ฮาร์เดนหมดสัญญาในเวลาที่พอเหมาะพอดี เพราะนี่เป็นช่วงเวลาที่ Adidas ต้องลุยตลาดแข่งกับ Nike เนื่องจากตอนนี้ Nike มีพรีเซนเตอร์ตัวพ่อจาก เอ็น บี เอ เพียบ ทั้งเลบรอนเจมส์ โคบี้ไบรอัน การ์ดเบอร์ ยี่สิบสี่ วัย สามสิบหก จาก แอล เอ Lakers และเควินดูแรนต์ตัวพ่อเบอร์ สามสิบห้า อายุ ยี่สิบหก จากโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์แต่สุดท้ายไม่ว่า Adidas จะเซ็นสัญญากับฮาร์เดนเพราะอะไรก็ตาม ตัวพ่ออย่างเขาก็คือคนที่ได้รับผลประโยชน์เต็มๆ แบบที่เรียกได้ว่า win-win นะครับ ตัวพ่อสอย่างมีแต่ชนะ
จากวงการบาสเกตบอลคุณผู้ชมครับ คนบางคนทำเงินได้เป็นหมื่นล้านใช้เวลาแค่สิบปี แต่คนต่อมาคุณผู้ชมครับ ทำเงินเกือบหมื่นล้านภายในปีเดียว นั่นก็คือทางด้านของ Floyd Mayweather Junior สุดยอดนักชกกับสถิติ สี่สิบแปด ศูนย์ สี่สิบแปด ไฟท์ไม่เคยแพ้ใครแม้แต่ไฟท์เดียว หลายคนบอกว่างั้นฉันเป็นนักมวยดีกว่า คุณผู้ชมอย่างนี้ครับ อะไรที่ยิ่งยากมักจะได้เงินยิ่งมาก มันเป็นอาชีพที่ทำเงินเยอะจริงๆนะครับ แต่ว่าก็มีคนตาย มีคนเบลอ มีคนเมาหมัด มีคนเสียศูนย์ไปเยอะนะครับ ถ้าเลือกได้อาชีพนักมวยน่าจะเป็นอาชีพที่ เสี่ยงที่สุดอะก็คิดให้ดีแล้วกันนะฮะแต่พี่ฟลอยด์แกตอนนี้กำลังเริงร่านอกจากเงินอันมหาศาลและมีสิ่งหนึ่งซึ่งเงินซื้อไม่ได้แน่นอนนั่นก็คือสถิติครับฟลอยด์นั้นชนะ สี่สิบแปด ไฟท์ แพ้ศูนย์แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นนักชกที่เก่งที่สุดตลอดกาลนะครับเพราะว่าสถิตินี้ เป็นของร็อกกี้มาร์เซียโน สี่สิบเก้า ศูนย์ ฉะนั้นไฟต์ต่อไปของฟลอยด์เมเวเดอร์นั้น จะทำให้เขาเป็นนักชกที่มีสถิติดีที่สุดคือ สี่สิบเก้า ชนะแพ้ศูนย์และคำถามที่บอกกันว่าคนสงสัยว่าจะชกกับแมนนี่ปาเกียวอีกหรือไม่ อันนี้ไม่รู้ แต่ที่รู้ก็คือไอ้ไฟท์ที่จะตัดสินว่าเขาจะ สี่สิบเก้า ศูนย์ ได้หรือไม่เขาจะเจอกับใคร จัดไป
หลังจากที่จบไฟท์สุดยิ่งใหญ่แห่งศตวรรษกับแมนนี่ปาเกียว นักชกตัวพ่อฟิลิปปินส์ไปเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ฟลอยด์เมเวเทอร์ นักชกตัวพ่อชาวอเมริกันวัย สามสิบหก ปี ที่ยังรักษาสถิติไม่แพ้ใครตลอดการชกอาชีพ สี่สิบแปด ไฟท์กำลังจะลงแข่งเพื่อทำสถิติโลกชนะ สี่สิบเก้า ไฟท์รวด เทียบเท่ากับร็อกกี้มาเชโนนักชกตัวพ่อที่เคยทำไว้เมื่อ ห้าสิบเก้า ปีที่แล้ว โดยฟลอยด์จะขึ้นชกกับอันเดรเบอร์โตแชมป์โลก สอง สมัยในวันที่ สิบสอง กันยายนที่จะถึงนี้ ฟลอยด์บอกกับเราว่า
You know, my focus is
ตอนนี้ผมทุ่มเททุกอย่างเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับไฟท์ที่จะเจอกับเบอร์โต เขาเป็นอดีตแชมป์โลก สอง สมัย แล้วก็เป็นพวกไม่ยอมแพ้ง่ายๆเหมือนผม ฉะนั้นไฟท์นี้หนักแน่ สำหรับอันเดรเบอร์โตนักชกวัย สามสิบเอ็ด ก็สถิติดีใช้ได้เลยนะครับ ชกมาแล้ว สามสิบสาม ไฟท์ชนะ สามสิบ แพ้แค่ สาม แต่ที่น่าสนใจคือการแพ้ สาม ครั้งของเขานั้น มาจากการขึ้นชก ห้า ครั้งล่าสุด หากเขาต้องการพิสูจน์ว่าเขาคือตัวพ่อง่ายๆเลยครับ วันที่ สิบสอง กันยายนที่จะถึงนี้ เขาต้องขึ้นชกและเอาชนะฟลอยด์ให้ได้ แค่นี้คนก็ลืมไปหมดแล้วว่าเขาเคยแพ้มากี่ครั้ง แต่จะทำได้หรือเปล่าคำตอบอยู่ที่ลาสเวกัสอีก สอง อาทิตย์รู้กัน
นี่คือคุยเรื่องรวยๆกันแล้ว ช่วงหน้าเราไปคุยกันแบบซิ่งซิ่งเสียวเสียว dangerous very much สองล้อแบบเท้าปั่น สองล้อแบบเครื่องแรง สองล้อแบบแซงแซง ช่วงหน้า Sport Mafia กีฬาตัวพ่อกลับมาครับ ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free การบินไทย